สวัสดีครับ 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 วันนี้ก็ อยู่ในรถเหมือนเดิมครับทำงานภารกิจยัง ต้องทำงานอยู่เหมือนเดิม วันนี้ มายกคู่กับ ป๋านวยครับป๋านวยมาแทนพี่ขันชัยคันสีขาวนะครับ คันไหนเดี๋ยวไปดูกันครับว่าผม ยกอะไรกับป๋านวย สองคันนะครับ หามคู่ลง ไปชมกันครับยังไงก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับไปดูกันครับป๋านวยก็มา ขับอยู่ด้วยกันสักพักหนึ่งนี่แหละ แต่ว่า ไม่ได้ไปถ่ายรถให้แกให้ดูนะครับรถแกสวยครับป๋านวยดูแลรักษารถดี ข้างในนี่ รุ้งฟริ้งเลยแหละ ในรถอ่ะ วันนี้ก็ภารกิจยก เขาเรียกเตากลมครับเตากลมมันจะเป็นลักษณะเตากลม ยกลงได้สองชิ้นแล้วนะครับเมื่อเช้า แล้วก็เหลืออีกสองชิ้นนะครับช่วงบ่ายก็มาเก็บงาน อีกสองชิ้น ต้องยกแล้วก็ขยับรถอีก นิดหนึ่ง พื้นที่ก็เริ่มแคบลงแคบลง จะไม่มีที่จะวางของแล้วครับ จากตรงนี้ จากคลิปเก่าๆก็จะเห็นนะครับเป็น โมดูล โมดูลใหญ่อยู่โมดูลหนึ่งนะครับ ก็เพิ่งออกไปเมื่อตอนต้นเดือน หรือไม่กี่วันที่ผ่านมา ชุดนี้ก็กำลังเข้ามาใหม่ ลืมลืมลืมเข้ารหัสนะครับลืมเข้าเข้าคอม ตัวนี้ก็ สี่ตัวครับจะเป็นวงกลมพอดี เป็น เป็นท่อกลมๆนะครับ เดี๋ยวตอนยกประกอบเดี๋ยวจะ ถ่ายทำให้ดูอีกทีนึงนะครับแต่น่าจะเป็นเครนคันใหญ่นะครับมายกประกอบ ตรงนี้ก็เอา ห้าสิบตันนะครับสองคันเอามาประกอบหามคู่แล้วก็ ยกลงก่อนเพื่อจะ แต่ง แต่งเสริมเติมแต่งก่อนนะครับ
งานพร้อม แป๊บนึงนะพี่ธนิน
น้ำหนักให้อยู่ที่สิบเอ็ดตันครับห่างรถ
อ่า
สิบเมตร
พี่ธนินค่อยๆเบรกขึ้นครับ
ลองดูน้ำหนักมันจะขึ้นไปที่เท่าไหร่นะครับชิ้นงานตัวนี้
พี่ธนินค่อยๆขึ้น พอก่อนครับพอก่อนป๋าขึ้นนะป๋า
ตอนนี้สี่ตันครับขึ้นไปแล้วสี่ตัน
ขึ้นไปขึ้นเอาไปขึ้นเขาครับ อ่า วิ่งมาครับ
น้ำหนัก โหลดอยู่ที่ห้าตันพอดีครับรวมรอก ก็จะอยู่ประมาณ
มาครับมาพอพอ
เก้าตันนะครับตัวนี้แบ่งแบ่งก็อยู่ประมาณเก้าตัน
ป๋า ต่ำมาครับ ค่อยๆต่ำมาค่อยๆต่ำมา ค่อยๆต่ำมาครับค่อยๆต่ำก่อน
อืมอันตรายมากนะครับ คนเข้าไป มุดเข้าไปด้านล่าง ผมต้องสวิงหลบออกก่อนนิดนึง อันตรายอันตราย
อ่าพี่ธนิน วิ่งซ้ายเข้ามาครับซ้ายมาค่อยๆซ้ายมา ซ้ายมาครับซ้ายมา ซ้ายมาอีกครับซ้ายมาอีก พอครับพอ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 
อันตรายนะครับ ลอดเข้าไปใต้ชิ้นงานเนี่ย
ค่อยๆต่ำมาพี่ธนินค่อยๆต่ำมาครับ
อย่าหาทำอย่าหาทำ แบบนี้ไม่ดีไม่ดี ลืมมองเลยชนเลย ขับชนเลยครับ เดี๋ยวตั้งขาก่อนแป๊บหนึ่งครับ ป่าหน่วยไม่รอเลยครับป่าหน่วยยืดไฟเหลือเกิน ป่าหน่วยก็มาแทนพี่ขัดชัยนะครับสองวัน ลาพี่ขัดชัยลา กลับบ้านครับ น้ำท่วม นครสวรรค์ ไป คนย้ายสิ่งของช่วย คนทางบ้านนะครับ นี่ก็ ตัวสุดท้ายครับของวันนี้ เพราะว่า ทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับ ครับฝั่งนู้นก็ป่าหน่วยจัดการไปเรียบร้อยแล้วครับ รอแล้ว <laughs> ผมยังไม่ลงลอกเลย <laughs> ลงลอกไม่เสร็จเพิ่งตั้งสดเสร็จนะครับป่าหน่วยก็ตั้งเสร็จไปก่อน แดดร้อนมากเลยครับวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้คนทำงานครับสู้แดด
นอนมาอีก
แดดร้อนเราก็ไม่หวั่นครับ
ตอนนี้นอนมาอีกครับ นอนพอครับนอนพอ พอก่อนพี่พอก่อนพี่ได้เรียนพอก่อน เล่นเอาเบรกขึ้นก่อนเบรกขึ้นครับขึ้นช้าๆค่อยๆขึ้นไปพี่ธนินค่อยๆขึ้นไป พอก่อนครับพอก่อน อ่ะขึ้นตึงเลยพี่
เรียบร้อยครับ
พอครับพอ
ทิกเกอร์ให้สัญญาณ รอให้สัญญาณยกลง แล้วก็จบครับวันนี้ สำหรับ ชุดของ
ป๋าพร้อมยัง
ช่าง
พร้อมยังครับ
มันหลายชุดครับ ทำงานหลายชุด อยู่ในนี้ก็ไม่ประจำว่าชุดไหนชุดไหนนะครับใช้
พร้อมเปล่า
วิ่งทั้งวันเลยวันนี้
อ่ะสองคันพร้อม อ่ะพี่ธนินค่อยๆขึ้นก่อนครับ ยังไงพี่แป๊บนึง ดิ้นยังดิ้นยัง พอดิ้นยัง อ่ะ ป่าขึ้นเองครับป่าขึ้นเอง ป่าพอพี่ธนินพอหยุดก่อน
นี่ก็จะง่ายหน่อยนะครับเพราะว่า ยกแล้วก็รถก็เคลื่อนออกเลยแล้วก็วางหันไปอีกหน่อยเดียวก็วางเลยครับ
อ่าพี่ธนินสวิงซ้าย ขวาขวาไป ป๋า นอนระดับไปหน่อยครับ พอครับป๋าพอ พี่ธนินซ้ายมานิดนึงครับ สวิงซ้ายมานิดนึง ซ้ายพอครับพี่ธนินหยุดครับ ทั้งคู่ครับ
เลเกอร์นี่ก็เป็น ลูกน้องของอีกคนนึงนะครับก็จะอยู่กับรถผมประจำ แต่อีกอีกคนนั้นก็จะไปอยู่กับคันใหญ่นะครับหกร้อยตัน บอกเครนก็โอเคครับใช้ได้ครับบอกเครนให้สัญญาณรถเครน
นอนมาหน่อยครับนอนระดับมาหน่อยครับป๋า ป๋านอนพอครับนอนพอก่อน ค่อยๆเลี้ยวครับเลี้ยวลงนะครับ ค่อยๆลงมาพี่ ลงมาครับลงมา หย่อนเลยครับหย่อนทั้งคู่เลย หย่อนเลยหย่อนเลย หย่อนเลยครับ
เรียบร้อยครับ
ใจเย็นพอแล้ว
สำหรับ
อาป๋าหย่อนปลดเลยครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับไว้เจอกันในคลิปถัดไป
ได้ครับ
ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆและก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ขอบคุณครับขอบคุณครับ